รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ใหม่ Isuzu D-Max 2.2 Ddi MAXFORCE พลังใหม่กำหนดโลก
หลังจากเปิดตัวเครื่องยนต์ใหม่ครับ 2.2 Ddi MAXFORCE ครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกับรถด้านหลังนะครับว่าเร็วแรงประหยัดแค่ไหนครับกับเครื่องยนต์ใหม่คันนี้ของ Isuzu ครับ ถึงรอบรายการ Auto World ครับ เดี๋ยวเราไปสัมผัสกับตัวแรกครับ MU-X คันนี้ครับ เครื่องยนต์ 2.2 MAXFORCE พลังใหม่กำหนดโลกไปครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่วันนี้กับ Isuzu ครับ กับเครื่องใหม่ 2.2 MAXFORCE ปิดสนามช้าง International Circuit ครับ เพื่อทดลองขับ เครื่องยนต์ใหม่คันนี้กัน ตอนนี้เราออกจาก pit lane นะครับ เพื่อที่จะเข้าสู่ race ของสนามช้าง 12 โค้ง เราออกจาก pit lane นะฮะ อันนี้อยู่เส้นที่โค้ง 1 มา โค้ง 2 นะครับ ออกจากเส้นประ ก็ใส่กันเต็มๆไปเลยครับ ข้อกำหนดที่นี่ครับ พอเห็นกลวยแรกครับ ยกครับ เบรกที่กลวย 2 ครับ อาจจะยังไม่สนุกเท่าไหร่ครับกับคันนี้ เพราะว่า ระบบทำงานจะตัดออกนะครับ ด้วยความปลอดภัยครับ เพราะว่าเราจริงๆมันเหมือนกับการมาทดสอบรถนะครับ ที่ใช้ในถนนจริงนะฮะมันก็เลยเติมมากไม่ได้ กับ MU-X คันนี้นะครับ แต่ถือว่าโค้งเข้าอัตราเร่ง เกียร์ต่อเนื่องครับ 8 speed เพิ่มจากตัวเดิมฮะ เป็นอัตโนมัติใหม่ครับ หัวฉีดใหม่ ดีครับ จริงๆถ้าบอกนะครับ ตามรูปทรงเนี่ยเราเบรก ที่กลวย 2 ได้ครับ เบรกหนักๆ หรือเลยไปก็ได้ครับ อันนี้คือทดสอบเพื่อความปลอดภัยนะครับ แต่ถ้าใครคุ้นชินนะฮะกับสนามช้างเนี่ยโค้ง 12 เราจะรู้เลยฮะว่าจะเข้ายังไงนะครับ ไปครับ เติม ชิดเป็กซ้ายไปครับ ตอนนี้เราจะเข้าโค้ง 1 ครับ เบรก จริงไม่ต้องเบรกหนักก็ได้นะ แต่เพื่อความ smooth ด้วยหน้าที่ของรถ ต้องเรียกว่า PPV ครับของ MU-X คันนี้ มันเป็นรถครอบครัวฮะการทดสอบสมรรถนะเขาอาจจะเค้นมาไม่เต็มที่ด้วยระบบที่เขาตั้งไว้ครับ แต่ก็ถือว่าขับสนุกนะครับ ใช้ได้ฮะ หมดรอบแล้วครับเดี๋ยวเราจะเข้า pit lane แล้วนะฮะเปลี่ยนจาก MU-X 2.2 MAXFORCE คันนี้ครับ เป็น D-Max Pickup ครับ
ใหม่ Isuzu D-Max 2.2 Ddi Max Force แรงขึ้น ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น The Force of Future ใหม่ Isuzu D-Max 2.2 Ddi Max Force พลังใหม่กำหนดโลก
ครอบครัวเราชอบไปด้วยกันทุกที่ มีความสุขไปกับทุกเรื่อง
ให้ทุกการเดินทาง ไม่เหมือนเดิม
อีกต่อไป
นิยามใหม่ของความสุขในแบบคุณ Mazda CX-5 ใหม่ Togetherness Redefined ความแกร่งคือการลุยในทางที่ไม่มีใครกล้า คือความพร้อมทำเพื่อคนอื่น คือความทุ่มเททำความฝันให้เป็นจริง ใหม่ Ford Ranger ราคาพิเศษ 799,000 บาทถึง 31 ธันวาคมนี้
All New MG3 Hybrid Plus Plus อัตราเร่ง ขับสนุกได้ feel รถ EV Plus ประหยัดน้ำมัน ขับได้สุดไกล Plus มาครบ พบกันที่โชว์รูม MG ทั่วประเทศ
ใหม่ล่าสุด MU-X The Next Peak 2.2 และ 3.0 Ddi Max Force MU-X The Next Peak กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า
มังตาเห็นทีจะแย่คราวนี้
ท่านพี่รอนาคีนะเพคะ
สิงหรา ไม่ใช่ลูกในไส้ของเรา
เตรียมพบกับราชบุตรมังตรา ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ เวลา 17 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาทีเริ่ม 23 พฤศจิกายนนี้
ยามใหม่ของความสุขในแบบคุณ Mazda CX-5 ใหม่ Togetherness Redefined
น่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับเรื่องราวความเป็นมาของรถปิกอัพมาสด้านับจากอดีตจวบจนถึงปัจจุบันก้าวผ่านเรื่องราว ผ่านร้อน ผ่านหนาว ผ่านอุปสรรคต่างๆ มาแล้วมากมาย แต่ด้วยสปิริตความเป็นมาสด้าเพราะกล้าที่จะแตกต่าง ไม่เคยย่อท้อต่ออุปสรรคเช่นเดียวกับชาวฮิโรชิมากว่า 104 ปีของมาสด้าญี่ปุ่นกว่า 74 ปีในประเทศไทยมาสด้าก่อตั้งโดยคุณจูจิโร่มัตสึดะเริ่มต้นจากอุตสาหกรรมจุกไม้คอกในปีพ.ศ. 2463 กระทั่งในปีพ.ศ. 2474 จึงได้เริ่มผลิตรถบรรทุก3ล้อเรียกว่า Mazda Go เป็นรถคันแรกที่ผลิตออกสู่ตลาดในนาม Mazda ก่อนที่จะได้เริ่มผลิตเครื่องยนต์2จังหวะเป็นรายแรกของโลก ปัจจุบัน Mazda เป็นผู้ผลิตเพียงรายเดียวที่ผลิตเครื่องยนต์โรตารี่ตำนานที่คงอยู่ตลอดกาลหลังจากเริ่มนำรถ Mazda เข้ามาให้คนได้รู้จักในปีพ.ศ. 2507 โดยบริษัทกมลสุโกศลได้นำเข้าปิกอัพ Mazda ตัวแรกมาจำหน่ายในชื่อรุ่น Familia 800 ซึ่งได้รับความนิยมและถูกกล่าวขานมาจนถึงปัจจุบัน ในเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2538 Mazda ได้ตกลงร่วมทุนกับพันธมิตรก่อตั้งบริษัทออโต้อาไลแอนซ์ประเทศไทยจำกัดและผลิตรถกระบะขนาด 1 ตัน รุ่น B 2500 สำหรับส่งออกและจำหน่ายในประเทศมาถึงปีพ.ศ. 2542 Mazda เปลี่ยนชื่อบริษัทใหม่เป็นบริษัท Mazda Sales ประเทศไทยจำกัดและเริ่มต้นการผลิตรถปิกอัพที่ชื่อว่า Mazda Fighter โฉมใหม่ถือเป็นผู้บุกเบิกรถปิกอัพที่มีประตูแคบเปิดได้เป็นครั้งแรกของโลกเดือนมีนาคม 2549 Mazda เปิดตัวแนะนำรถสปอร์ตปิกอัพ Mazda BT50 ต่อมาในเดือนมกราคม 2555 Mazda เริ่มสตาร์ทอีกครั้งโดยการแนะนำ Mazda BT50 Pro ใหม่มาพร้อมคอนเซปต์แบบฮีโร่ขับเคลื่อนทุกสิ่งให้เป็นจริงได้และเดือนมกราคม 2564 ท่ามกลางการเผชิญหน้าวิกฤตโคโรนาไวรัส Mazda เปิดตัวปิกอัพที่ลูกค้าทั่วโลกใฝ่ฝันและเฝ้ารอมานานกับ All New Mazda BT50 Generation ใหม่ด้วยการผนวกคุณสมบัติของปิกอัพที่ดีที่สุดในโลกรวมเป็นหนึ่งเดียว โรงงาน Ford Thailand Manufacturing สะท้อนความมุ่งมั่นในการสร้างความเท่าเทียมในสถานปฏิบัติงานด้วยการคว้ารางวัลองค์กรที่ส่งเสริมการจ้างงานคนพิการระดับดีเยี่ยมต่อเนื่อง 10 ปีจากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในงานวันคนพิการสากลปี 2567 ขณะที่บริษัท Ford Sales and Service ประเทศไทยจำกัดและบริษัท Ford Service ประเทศไทยจำกัดคว้ารางวัลองค์กรที่ส่งเสริมการจ้างงานคนพิการระดับดีเด่นต่อเนื่องเป็นปีที่ 3 รางวัลเหล่านี้ตอกย้ำถึงความมุ่งมั่นอันยาวนานของ Ford ในการสร้างสังคมแห่งความเท่าเทียมอย่างยั่งยืนโดยเน้นการเปิดโอกาสให้ผู้พิการมีส่วนร่วมในสถานที่ทำงานอย่างแท้จริงพร้อมสนับสนุนทั้งการพัฒนาศักยภาพและยกระดับคุณภาพชีวิตซึ่งนอกจากการจ้างงานคนพิการตามมาตรา 33 ทั้งที่โรงงาน FTM และสำนักงานใหญ่ที่กรุงเทพ ฟอร์ดยังได้ริเริ่มโครงการต่างๆเพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตและศักยภาพของพนักงานหลายโครงการเช่นโครงการอาสาสมัครทางใจสนับสนุนให้พนักงานทั้งผู้พิการและคนทั่วไปรวมเป็นอาสาสมัครให้คำปรึกษาและรับฟังปัญหาสุขภาพจิตโดยต้องผ่านการอบรมจากผู้เชี่ยวชาญ ซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยเปิดเผยว่าตลอดระยะเวลาในการดำเนินธุรกิจในประเทศไทย สิ่งหนึ่งที่ซูซูกิให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง คือการส่งเสริมและช่วยเหลือสังคม และประชาชนในยามที่ได้รับความเดือดร้อนมาอย่างต่อเนื่อง ด้วยความมุ่งหวังที่จะเห็นสังคมไทยก้าวหน้าไปอย่างมีคุณภาพ และเติบโตอย่างยั่งยืน คุณวัลลภ ตีฤกษ์งาม รองประธานกรรมการบริหาร บริษัทซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดกล่าวว่า จากสถานการณ์การเกิดอุทกภัยในหลายจังหวัดทางภาคใต้ ส่งผลให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับความเดือดร้อน และเกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินอย่างหนักโดยซูซูกิได้ร่วมมือเป็นการเร่งด่วนกับผู้จำหน่ายในพื้นที่แต่ละจังหวัดเตรียมแคมเปญพิเศษเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระแก่ลูกค้ารถยนต์ซูซูกิทุกรายที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยทั้ง 7 จังหวัดซึ่งประกอบไปด้วยจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าว สามารถติดต่อเข้ารับบริการและสอบถามเงื่อนไขต่างๆเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์บริการรถยนต์ซูซูกิในพื้นที่ประสบภัย Honda One Make Race 2024 โดยบริษัทกังปีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน ปิดฉากอย่างยิ่งใหญ่ ดวลสนามสุดท้ายที่สงขลาสตรีทเซอร์กิต ซึ่งแชมป์คนล่าสุด วีธนาศิวนัทพงศินนัทอาชัย นักขับฟอร์มแรงจาก PT Autobacs X Mugen Thailand ที่สร้างผลงานระดับ master เหมาชัยชนะไปทั้ง 2 race ผงาดแชมป์ประจำปี Overall พร้อมคว้ารางวัลในโปรเจกต์พิเศษ แลกเปลี่ยนนักแข่งทั้ง 2 ประเทศ ได้สิทธิ์ร่วมทีม M&K Racing จากประเทศญี่ปุ่น ลุยศึกซูเปอร์ไทคิว 2024 สนามสุดท้ายที่สนามฟูจิสปีดเวย์และเมื่อวันที่ 16-17 พฤศจิกายน 2567 ที่ผ่านมา คุณอโนไทยเอี่ยมลำเนา ประธานจัดการแข่งขัน รายการ Honda One Make Race 2024 และคณะทีมงาน พร้อมนายธนาศิวนัทพงศินนัทอาชัย แชมป์ Honda City Hatchback One Make Race 2024 เดินทางเข้าร่วมการแข่งขัน สู้ศึกระดับสากลในรายการ Super Taikyu 2024 โดยใช้รถแข่ง Honda Civic Type R TCR Spec ของ M&K Racing Team นับเป็นประสบการณ์ใหม่ที่ต้องปรับตัวในระยะเวลาเพียงไม่กี่วัน จบการแข่งขันในอันดับที่ 21 Overall ส่งผลให้ทีม M&K Racing คว้ารองชนะเลิศในรุ่น SC TCR ของปีนี้ได้สำเร็จ กังปีมอเตอร์สปอร์ต ฝ่ายจัดการแข่งขัน Honda One Make Race ยืนยันอย่างเป็นทางการว่าจะมุ่งมั่น เดินหน้าจัดการแข่งขันอย่างมีคุณภาพต่อในฤดูกาลหน้ากระหึ่มอีกครั้งกับช้าง Classic Car Revival ซึ่งจัดขึ้นเป็นปีที่ 5 โดยสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์รวมกับน้ำแร่ธรรมชาติตาช้าง ช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อน ผนึกหนุนอีเวนต์คุณภาพ จากความสำเร็จอย่างต่อเนื่องของการจัดบิ๊กอีเวนต์สำหรับคนรักรถคลาสสิกของไทย เป็นที่ยอมรับว่าเทศกาลช้าง Classic Revival ผงาดขึ้นมาอย่างยิ่งใหญ่ที่สุดในอาเซียน ได้รับความสนใจ และตอบรับจากประเทศต่างๆในภูมิภาคนำรถมาร่วมงานมากขึ้น และตั้งใจชุบชีวิตรถแสนรักเพื่อเดินทางมากกว่า 3,000 กิโล มาร่วมงานมากกว่า 40 คัน ทับรถคลาสสิก รถสะสม รถหายากร่วมงานกว่า 1,000 คัน ผู้ร่วมงานมากกว่า 10,000 คน ถือเป็นอีกหนึ่งกลไกกระตุ้นเศรษฐกิจ การท่องเที่ยวในท้องถิ่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตอกย้ำภาพความเป็นศูนย์กลางของเมืองแห่งความเร็ว และมอเตอร์สปอร์ต ผู้ขับเคลื่อนมหกรรมกีฬาความเร็ว และยานยนต์ระดับโลกมากมาย นอกจากนี้ยังมีเหล่า collector หรือนักสะสมระดับเซเลบริตี้และคนดังร่วมงานมากมาย กิจกรรมที่เป็นไฮไลท์สำคัญคือ Classic Car and Bike Parade ทับพาเหรดทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์ Revival ที่ยาวและยิ่งใหญ่ที่สุดของไทยและอาเซียน ที่สุดของรถคลาสสิกเรโทรซุปเปอร์คาร์ระดับตำนาน หลากหลายยุคหลากหลายสมัย หลากรุ่นและยี่ห้อ สร้างปรากฏการณ์ความประทับใจ ยิ่งใหญ่ที่สุดในอาเซียน
ใหม่ Isuzu D-Max 2.2 Ddi Max Force แรงขึ้น ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น The Force of Future ใหม่ Isuzu D-Max 2.2 Ddi Max Force พลังใหม่กำหนดโลก
ครอบครัวเราชอบไปด้วยกันทุกที่ มีความสุขไปกับทุกเรื่อง
ให้ทุกการเดินทาง ไม่เหมือนเดิม
อีกต่อไป
นิยามใหม่ของความสุขในแบบคุณ Mazda CX-5 ใหม่ Togetherness Redefined ความแกร่งคือการลุยในทางที่ไม่มีใครกล้า คือความพร้อมทำเพื่อคนอื่น คือความทุ่มเททำความฝันให้เป็นจริง ใหม่ Ford Ranger ราคาพิเศษ 799,000 บาทถึง 31 ธันวาคมนี้
All New MG3 Hybrid Plus Plus อัตราเร่ง ขับสนุกได้ feel รถ EV Plus ประหยัดน้ำมัน ขับได้สุดไกล Plus มาครบ พบกันที่โชว์รูม MG ทั่วประเทศ
ใหม่ล่าสุด MU-X The Next Peak 2.2 และ 3.0 Ddi Max Force MU-X The Next Peak กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า
มังตาเห็นทีจะแย่คราวนี้
ท่านพี่รอนาคีนะเพคะ
สิงหรา ไม่ใช่ลูกในไส้ของเรา
เตรียมพบกับราชบุตรมังตรา ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ เวลา 17 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาทีเริ่ม 23 พฤศจิกายนนี้
New Mitsubishi Xpander Cross.
Mitsubishi Motors.
สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่รายการ Auto World นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันที่สนามปทุมธานีสปีดเวย์และนี่คืองาน Porsche Roadshow 2024 นะครับผมวันนี้ก็จะมี station หลากหลาย station ให้เราได้ทดสอบ Porsche หลากหลายรุ่นหลากหลาย segment กัน จะมี station อะไรบ้างไปติดตามชมกันเลยครับ Station ที่ก้องอยู่ก็คือ station Moose Test และ Braking นะครับผมซึ่ง station นี้ก็จะเป็นการทดสอบการเบรกและการหักหลบสิ่งกีดขวาง ซึ่งจำลองจากสถานการณ์จริงนะครับผมสิ่งกีดขวางในที่นี้ก็จะมีการเบรกเพื่อหักหลบจากซ้ายไปขวานะครับผมซึ่งก็มีการทั้งเบรกและผ่อนคันเร่งนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าการขับขี่แบบนี้จะเป็นยังไงนะครับ
เห็นกรวยอันที่สองไหม
ครับ
กรวยอันที่สองคือที่มันวางไว้คู่กันนะครับชิดกันกรวยนั้นคือจุดที่เราจะยกคันเร่งครับ
ครับ ครับ
หลังจากที่เรายกคันเร่ง เราไม่เหยียบเบรก
ครับ
เราไม่แตะคันเร่งอีกแล้วนะครับ จนกว่าจะถึงกรวยสุดท้ายก็คือไกลลิฟตานู่นนะครับ
อืม
ค่อยเบรก
อืมไกลนู่น
ใช่ แล้วพวงมาลัยก็ตามสัญชาตญาณครับเข้าซ้ายแล้วก็เข้าขวา
โอเคครับ
ลองดูครับ
ไปเลยเหยียบสุดเหยียบสุด
สุดเลยนะสุดเลยสุดเลย
หนึ่งสอง
ยก
โอ้ ไม่อยู่
ผมจะเบรกมือช่วยนะ
โอเคขอบคุณมากครับ <laughs> โอเค
สวยครับสวยสวยแต่ค่าไอ้ขามาดีแล้วครับ
โอเค ครับ
เลี้ยวโค้งแรกดีมาก
ตรงนี้เนาะ
แต่โค้งสองอ่ะ
หลุดไปหน่อย
จริง ๆ มันต้องเคาน์เตอร์แบบ counter steer คือการแบบ พวงมาลัยให้รถมันไม่มีอาการ oversteer ออกไปครับ
อ่า
เพราะถ้าใช้ PSM Sport เมื่อกี้
ไปเลย
ไม่ไปเลย
เหรอครับ
มันจะไปเยอะกว่านี้แล้วมันจะดูน่ากลัว
อ๋อ โอเค อู้ย ผมเคาน์เตอร์ไม่ถึงใช่ไหม
ไม่ทันเคาน์เตอร์ช้าไปนิดนึง
อ๋อโอเค
ดีมาก ถ้าเคาน์เตอร์เร็วกว่านี้จะสวยมากครับ
อ๋อได้ครับ ได้หมดสิทธิ์แล้ว <laughs> วันนี้เอาเท่านี้พอใจแล้วครับเอ้ยผม
เดี๋ยววนไปจอดนะ
ผิด
เมื่อกี้สวยนะผมชอบนะ
โอเคครับ <laughs> ขอบคุณครับ
แต่ถ้าเคาน์เตอร์เพิ่มช่วยอีกนิดนึงโอ้โหสวยกว่าเดิมเนี่ย
คือลงไปอีกใช่ไหมครับ
ก็เมื่อกี้ลองจังหวะเราเลี้ยวซ้ายใช่ไหมแล้วเราหักขวาอย่างเงี้ย
ใช่ครับ อ่า
จังหวะที่เราหักขวารถมันโมเมนตัมรถมันเหวี่ยงมาหลังขวาเต็มแล้ว เราต้องหักพวงมาลัยซ้ายเพื่อช่วยเคาน์เตอร์
อ๋อคืนหน่อย
อย่างเงี้ยเราคืนช้าไป อย่างที่ผมบอก
อ๋อ
PSM Sport มันจะปล่อยให้หลุดอีกนิดนึง แต่ถ้าเมื่อกี้
อ๋อ
off อะครับ ผมบอกเลยว่าเราได้ซ่อมรถให้เขาแน่นอน
จริงเหรอ
<laughs> จริง
โอเค โอเคครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
คุณผู้ชมเมื่อกี้ก้องไปได้ทดสอบ station Moose Test และ Braking กันแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราลองพูดถึง Moose Test กันก่อนดีกว่า Moose Test เนี่ยก็จะเป็นการวิ่งด้วยความเร็วแบบเหยียบสุดเลยนะครับผมแล้วจากนั้นก็ผ่อนคันเร่งหักหลบสิ่งกีดขวางนะครับอันนี้ผมบอกเลยว่า คือรถ 911 เนี่ยใน Eleven จริงๆก็เป็นรถที่ค่อนข้างควบคุมได้ยากพอสมควรนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่ค่อยคุ้นชินนะครับแต่ในรอบที่ 2 รอบที่ 3 เนี่ยก็ทำได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ safety ของตัวรถเนี่ยถือว่าเอาได้อยู่หมัดเลยครับผมมาในส่วนของ braking นะครับ braking เนี่ยเราก็จะได้ขับ Taycan Turbo S นะครับผมซึ่ง Taycan Turbo S เนี่ยเราจะได้ใช้ Launch Control ด้วย ซึ่ง feel Launch Control เนี่ยจริงๆแล้วมันไวมากนะครับคือ0ถึง100 ภายในเพียงแค่ 2.4 วินาที ซึ่งเป็น feel ที่ไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้นะจริงๆแล้วมันต้องมาทดสอบด้วยตัวเองนะครับคือความรู้สึกเหมือนจะตัวเรายังอยู่ตรงนี้อยู่ในรถนะแต่วิญญาณเราอยู่ข้างหลังรถคือมันเลยไปไกลมากนะครับและหลังจากนั้นพอ launch control ไปเรียบร้อยแล้วด้วยความเร็วสูงมากๆเนี่ยเราก็จะทดสอบเบรกของ Porsche Taycan กันนะครับผมซึ่งเบรกได้ดีมากๆถือว่าเอาอยู่เลยครับผม